สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา อา บอกวิธี นะครับ พอดีว่ามี เอฟ ซี ขอมาว่าช่วยบอกวิธี นะครับแต่งให้นกกรงหัวจุกเนี่ยนกปรอดหัวโขนนกป่าเนี่ยให้สดหน่อย นะครับ แล้วก็มาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ ที่ผมจำได้นะคำถามที่ผมจำได้ส่วนคำถามไหนที่ผมคอมเมนต์ไปแล้วก็ตามนั้นแหละ นะครับ ก็มี พี่ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ในในคลิปล่าสุดของผมที่ต่อนกดอกแตงนะครับที่ได้มาคู่นะว่า ผมให้กินอะไรนะครับแนะแนะนำหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับนกดอกแตงในตอนนี้นะครับผมให้กินนี่เดี๋ยวมาดูก่อนอาหาร เนี่ยผมให้กินอาอาหารปลาดุก แจ็คพอต นะครับอาหารปลาดุก เม็ดเล็กแจ็คพอตนะครับผสมกับเนี่ยโจโจ้ เห็นไหมเม็ดสีแดงๆนะครับ ส่วนวิตามินนะครับ วิตามินผมก็เป็นวิตามินที่ผมทำขึ้นมาเอง นะครับทำมาใช้ด้วยตัวเองอ่ะนะครับเนี่ย ใช้ทั้งนก ดอกแตงนกกรงหัวจุกนะครับนก บินหลานะครับก็คือแล้วก็นกป่ารวมๆกันอ่ะใช้ได้หมด นะครับเนี่ยวิตามินตัวนี้นะเป็นแบบวิตามินเข้มข้น ส่วนนี้ผมก็ทำมา เพื่อแบ่งนะครับแต่ผมแบ่งใน ช่องตัวทีนะครับ ก็ถ้าใครเป็น ติดตามผมในแอปตัวที นะครับ ก็จะเห็นว่าช่องของผมเนี่ยทำเกี่ยวกับลงเกี่ยวกับนกกรงหัวจุก นะครับเพราะว่าการที่ วิธีต่างๆนะครับอะไรเนี่ยมันไปอยู่ในแอปของ ตัวนั้นหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่เพราะว่าอันนั้นมันเป็นวิดีโอสั้นน่ะเขาดูง่ายนะครับฟังคลิปเดียวแป๊บเดียวก็จบนะครับส่วนใหญ่แล้วใน YouTube ก็ไม่ค่อยจะ หากันเท่าไหร่แล้วนะครับส่วนใหญ่มันมันพัฒนาไปแล้ว นะครับของผมก็ทำเกี่ยวกับ นกกรงหัวจุกเหมือนกัน นะครับแล้วก็ ไอ้วิตามินตัวเนี้ยผมก็ทำขึ้นมาเองแล้วก็ แบ่งแบ่งปันในช่องนั้นนะครับ ก็เนี้ย ให้กินแค่เนี้ยนะครับนก ดอกแตงนะครับ มันได้ยินเสียงนกป่าอีกตัวหนึ่งที่ ผมไม่ได้ถ่ายไว้พอดีว่า แขวนกรงทิ้งไว้แล้วก็มันมาที่บ้านนะครับต่อมันได้ก็เลยลองแขวนเลี้ยงไว้อยู่ตัวเดียวเนี่ยมันได้ยินมันก็ เลยร้องอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็แขวนใกล้ๆกันก็เป็นตัวที่ผมเอาไปต่อนั่นแหละ นะครับส่วนพี่ที่ขอเกี่ยวกับ การแต่งนกป่านะครับนกกรงหัวจุกให้สดเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมจะบอกในสิ่งที่ วิธีของผมนะครับแล้วที่ผมผ่านมานะครับ ถ้าเป็นนกป่า นะครับถ้าเป็นนกป่าแบบนี้เนี่ยตัวนี้ก็เป็นนกป่า นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ก็เป็นนกป่าอันนี้ขนป่า นะครับ นัวขนป่านู่นตัวผ้าแดงข้างหลัง นะครับ ถ้าเป็นนกป่าเนี่ยวิธีแต่งนกให้สดก็ไม่รู้ว่าสดของพี่เนี่ย มันหมายความว่ายังไง ครับหมายความว่าต้องให้มันลิกอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจ แต่นกป่าเนี่ยผมบอกก่อนนะถ้าจะแต่งให้สดเนี่ยนะครับแต่งให้จนมันลิกอ่ะมันยาก นะครับเพราะว่าเพราะว่านกป่าเนี่ยมันไม่คุ้น ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนกกรงหัวจุกเนี่ย เขาจะเลี้ยงเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงแบบรอให้นกมันถ่ายขนป่าก่อน นะครับเขาถึงจะพามาแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ของผม นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เพิ่ง ถ่ายขนป่าเสร็จ นะครับตอนนี้เป็นขนบ้านแล้วนี่ ตอนเอามาเนี่ยเป็นขนป่าที่กำลัง เหมือนแบบถ่ายในป่าทยอยถ่ายอ่ะ นะครับขนนั้นก็เต็มขนนี้ก็ร่วงอะไรประมาณนั้นแหละเนี่ยกว่าจะสมบูรณ์ นะกว่าขนมันจะเต็ม นะตอนนี้ก็ขนก็ยังไม่เต็มอันเนี้ย เป็นนกป่าที่มาเป็นขนบ้านนะครับแล้วมันก็เริ่มที่จะนิ่งกับผม นะครับแล้วแบบนี้มันแต่งง่ายแต่ถ้าเป็นนกป่าแบบเนี้ยเนี่ยดู แต่งยากนะครับ การที่จะแต่งนกป่าให้สดได้ลิกอ่ะมันแล้วแต่บางตัวบางตัวนี่มันเล่นตั้งแต่ขนป่า นะครับมันมันนิ่งตั้งแต่ขนป่ามันเล่นตั้งแต่ขนป่ามันลิกนะครับมันเป็นบางตัวแต่ว่าส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนกป่าเนี่ยแบบเนี้ยที่เป็นขนป่านะครับเขาจะเอามาชำ รออายุกรง นะครับก็คือรอให้มันผัดขนป่าก่อนนะถ้าเป็นของผมเนี่ยผมจะรอให้มันผัดก่อน นะครับยกเว้นซะแต่เอามาเล่นอย่างอื่น นะครับ มาเล่นในสายอื่นโอเพนที่เขาเล่นกันอยู่ช่วงนี้ นะครับแต่ถ้าเล่นแบบสายธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะรอให้มันผลัดก่อนนะครับเพราะนกป่าเนี่ยมันไม่คุ้นมันทำยาก นะครับ ไม่ใช่มันทำให้คุ้นยากนะมันทำให้สดยาก นะครับแต่ถ้าทำให้สดเนี่ยมันก็ทำได้แต่มันเป็นบางตัว นะครับแต่ถ้าทำให้ร้องเนี่ยผมก็เลี้ยงเหมือนนกดอกแตงเลย นะครับ ก็เอามันไปเลี้ยงไว้ตัวเดียว นะครับแล้วก็ให้กินเนี่ยบำรุงเนี่ยพวกนี่แหละเนี่ยพวกวิตามิน นะพวกอาหารอันนี้เป็นอาหารที่ผมแยกเนี่ย อันนี้เป็นอาหารของนกกรงหัวจุก อันนี้คือนกที่ เริ่มที่ที่จะแต่งเอาไว้แข่งนะครับก็คือคุมอาหารมันอะตัวเนี้ย คุมอาหารกับตัวนี้นะครับส่วน นกกรงหัวจุกที่ยังไม่สมบูรณ์เช่นถ่ายขน นะครับหรือผอม นะครับที่ต้องทำร่างกายอ่ะผมจะใช้อาหารตัวนี้ นะตัวนี้เป็นอาหารที่สร้างความสมบูรณ์เพิ่มน้ำหนัก นะครับส่วนตัวนี้มันคุมน้ำหนักมันไม่ค่อยมีไขมัน นะครับไม่ค่อยมีตัวเร่งร้อง นะครับเนี่ย ส่วนตัวเร่งร้องผมก็มีตัวเร่งร้องก็เป็น อาหารเคี่ยวตัน นะครับนานๆให้กินทีแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะให้มันเร่งร้องเท่าไหร่เพราะว่า บางตัวเนี่ยพอมันเริ่มที่จะปล่อยในกรงบินเริ่มที่จะแต่งแล้วเนี่ยพอเราไปกินอาหารเร่งร้องเนี่ยบางตัวมันสดจนแบบ มันวิ่งลบอ่ะนะครับมันวิ่งแล้วมันจิกกัน มันไม่ร้องอ่ะคือมันวิ่ง จะตีเพื่อนอย่างเดียวอ่ะ นะครับอันนั้นอ่ะคือมันคึกเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวที่คึกมากๆเนี่ยมันจะทำร้ายตัวเอง มันจะจิกหาง ครับมันทำร้ายเพื่อนไม่ได้มันจะจิกหางตัวเองอะไรประมาณนั้นเลยมันคึกเกินไป นะครับก็ งดนะครับงดเรื่องอาหารงดเรื่องกรงบินนะครับการให้วิ่งนะครับ งดแดดนิดนึงอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ จะทำนองนั้นนะครับส่วนนกป่าเนี่ย ต้องรอขนก่อนถ้าจะแต่งให้มันสดเนี่ยลิกเนี่ยมันเป็นบางตัวนะครับมันแต่งไม่ได้แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละ นะครับ <coughs> แต่อย่าไปทำนะครับรอให้มัน ผลัดขนป่าก่อนให้มันกลายมาเป็นขนบ้านก่อนมันจะทำง่าย นะครับ แต่ถ้าใครจะ ทำก็ได้นะครับเดี๋ยวผมบอกให้ผมก็บอกวิธี แต่งเหมือนนกขนบ้านนะครับเพราะว่านกขนป่าเนี่ยผมไม่แต่งนะ เนี่ยผมก็เลี้ยงปกติก็คือ ตากแดดตากแดดเยอะหน่อย นกนกไอเนี้ยนกป่าเนี่ย เพราะว่าอยากจะให้ขนมันเนี่ย คือเสียเร็ว นะครับพอขนมันเสียมันแห้งเร็วเนี่ยนกป่ามันจะผัดขนเร็ว นะครับตากแดดเยอะหน่อยนะครับส่วนการเลี้ยงปล่อยกรงบินเนี่ยไม่ปล่อย นะครับให้กินอาหารปกติไม่ได้เร่งอะไร นะครับก็บำรุงวิตามินเนี่ยมาตากแดดเยอะกว่านกแข่งปกติ นะครับบางทีก็ตากแบบนั้นแหละนะครับให้มันผัดขนเนี่ยมันขนมันเสียเร็วอ่ะ นะมันจะได้ผัดขนมาเป็นขนบ้านได้เร็วขึ้น นะครับส่วนการแต่งนกนะครับเนี่ยแต่งนกกรงหัวจุกนก บ้านเนี่ย ถ้าเป็นนกใหม่นะครับนกนกใหม่ที่เพิ่งแบบ ขนมาแบบนั้นเลยนะเหมือนตัวที่ผมถ่ายดูเนี่ยเนี่ย มันพยายามจะจิกเพื่อนอยู่เนี่ย นะครับถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่มันเริ่มขึ้นขนใหม่นะครับ ผมจะตื่นตอนเช้าเลยนะครับ ตื่นเช้ามาประมาณห้าโมงครึ่ง นะห้าโมงห้าโมงครึ่งหรือหกโมงเนี่ยฟ้าจะสว่างแล้วนะครับผมจะเอานกมาตากน้ำค้างทุกเช้า ทุกเช้าเลยนะครับตากทุกเช้าแล้วก็ ไล่แดดเนี่ยเอามาอุ่นแดดแบบนี้ในตอนเช้าเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาแปดแปดโมงกว่านะครับจะเก้าโมง พอดีแดดมันไม่เยอะก็อุ่นมันไปเรื่อยๆ นะครับให้มันนั่งไซขนอะไรแบบนี้ แต่กรงบินของผมเนี่ยมันมีอยู่กรงเดียวถ้าใครมีหลายกรงก็ ปล่อยในตอนเช้าได้เลยปล่อยตากน้ำค้างในตอนเช้าได้เลยผมตื่นขึ้นมาผมก็เอานกเนี่ย ไปไปปล่อยกรงบินตากน้ำค้างในตอนเช้า นะครับ จะไล่บิน หรือไม่ไล่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่นกใหม่เนี่ยผมจะไล่ก่อน เพราะมันบินไม่เป็น มันบินมันจะปุ๊บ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  นะมันมันมันจะไม่พุ่งไปอ่ะนะมันจะบินทยอยอยู่แบบเนี้ยบางทีก็ไปเกาะอยู่ข้างกรง ผมจะไล่ครั้งแรกก็คือไม่ยี่สิบก็ห้าสิบ นะครับส่วนตัวไหนที่ไล่แบบง่ายๆหน่อยก็สักห้าสิบ หรือสักร้อยก็ดูก่อนนะครับดูดูขนมันก่อน นะครับถ้าขนมันยังเป็นปลอกก็ไม่ต้องไล่นะครับส่วนใหญ่จะร้อยขนปลอกมันมันหมดก่อน นะครับแค่ขนปีก ขนอย่างอื่นอ่ะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นขนปีกอ่ะต้องร้อยปลอกมันหมดก่อนนะครับถึงจะไล่ได้ แต่พอ ไล่ไปสักยี่สิบหรือห้าสิบประมาณเนี้ย นะครับ ก็ไล่ให้มันบินแบบ รู้ในกรงอ่ะนะครับเพราะว่านกที่มันไม่เคยบินอ่ะ มันจะไปเรื่อยๆบางตัวก็ไปเกาะอยู่ข้างกรงก็คือเราไล่ให้มันกระโดดไปไม้ไม้แรกไปถึงไม้สอง นะครับพอหลังจากมันกระโดดไปแล้วเนี่ยมันชินแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไล่ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะไล่หรือไม่ไล่ นะครับ เอามาตากในตอนเช้า ปล่อยกรงบินนะครับแล้วก็มาอุ่นแดด นะเนี่ยก็ทำอยู่แบบเนี้ยสลับกันไปสลับกันไป นะครับแล้วก็เลี้ยงปกติกลางวันนะครับ อุ่นแดดเนี่ยก็ไม่ต้องบอกนะว่า อุ่นจนถึงตอนไหน นะ เพราะรู้สึกว่าในคลิปผมเคยทำลงไปแล้วนะครับก็ ประมาณนั้นอุ่นแดดเสร็จก็เก็บนะครับ ก็ไม่เกินสิบเอ็ดโมงอ่ะ นะครับถ้าเป็นนกที่เพิ่งเริ่มแต่ง แต่ถ้าเป็นนกที่เอาไปแข่งแล้วนะครับขนมันกล้าวแล้วขนมันแก่แดดแล้ว ก็แตกแต่งผมจะแต่งประมาณช่วงตากแดดประมาณสิบเอ็ด นะครับหรือประมาณสิบ สิบไปจนถึงสิบสอง สิบสองครึ่ง จะตากในช่วงที่แข่งอ่ะ นะครับผมจะไม่ออกมาตากในตอนเช้าผมจะตากแค่น้ำค้าง แล้วก็เก็บ นะครับแล้วก็มาตากแดดอีกทีช่วงตอนสิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงก็ดูอยู่อยู่ที่แดด นะครับจนถึงสิบสองโมงครึ่งแล้วก็พักแล้วก็ไปอาบน้ำช่วงบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสาม ก็เลี้ยงแค่นั้นถ้านกเป็นนกแข่งที่ขนกล้าวแล้วนะครับ ส่วนนกที่ขนกำลังใหม่เนี่ย ตากน้ำค้างในตอนเช้า อุ่นแดดมาจนถึงประมาณเนี่ยแล้วแต่แดดอ่ะ จะอุ่นไปจนถึงเก้าโมงก็ได้นะครับถ้าแดดอ่อนแต่ถ้าแดดแก่ก็อุ่นไปประมาณแค่แปดโมงครึ่ง แล้วก็เก็บ แล้วก็ออกมาอาบน้ำ นะครับ จะไล่แบบเนี้ยสักประมาณ ดูขนมันอะนะครับมันเริ่มไซส์ขนได้เรื่อยๆพอมันหยุดไซส์ขนเนี่ย ผมก็เก็บ นะครับก็ไล่ไปไล่แดดไปเรื่อยๆให้มันนานขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเวลานะครับจะทำอาทิตย์หนึ่งนะครับแค่แปดโมง อ่าไล่ไปจนถึงแปดโมงครึ่งเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้พออีกอาทิตย์หนึ่งก็ ไล่ ไล่ตั้งแต่เช้านะครับไล่แดดตั้งแต่เช้าไปจนถึง เก้าโมงก็ได้อยู่ที่ขนมันนะครับมันเลิกไซขนตอนไหนผมก็เลิกตากมันตอนนั้นแหละ นะนกอ่ะมันจะ พอถูกพอโดนแดดอ่ะ มันจะนั่งไซขนจะนั่งเกา ส่วนขนไหนที่เรามองไม่เห็นที่มันยังเป็นปลอกขาวๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูที่แก้มนะ เนี่ยมันจะมันจะเกาเนี่ย เนี่ยมันจะเกาขนพวกขาวๆเนี่ยพวกปลอกขนเนี่ยเนี่ยแล้วออกมาเป็นขุยนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า อันนี้ผมอุ่นแดดก็คือไล่แดดจน เริ่มจะไม่มีนี่ยังมีอยู่ นี่เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นขุยขาวๆเนี่ยนี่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  นี่แหละ เนี่ยคล้ายๆรังแค นะครับ เนี่ย เนี่ยพอมันเนี่ยตอนเนี้ยมันเริ่มจะไม่ค่อยไซแล้วเดี๋ยวก็ตากไปอีกสักนิดหนึ่งเพราะแดดมันอ่อน นะครับนี่ตัวนี้ก็ขนเพิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ เพิ่งเพิ่งเอามาแต่งใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเก็บนะครับสักประมาณวันนี้ก็ดูก่อนตากอาจจะตากทั้งวันวันนี้เพราะแดดมันอ่อนมากนะครับ หรืออาจจะตากแค่สิบโมงนะครับดูก่อนว่าไปธุระหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แต่งนกนะครับมันมันอยู่ที่ช่วงของนกอะ ถ้าเป็นนกป่าผมจะไม่แต่งเลย ก็แค่ตากแดด เอาไปแขวนตากแดดแล้วก็แขวนตรงที่คุณคิดว่า มันอยู่ตัวเดียวแล้วมันร้องอ่ะเนี่ย ก็คือแต่งเหมือนนกดอกแดงเลยช่วงแรกๆอ่ะนกป่า รอจนมันผัดขนมาเป็นขนบ้าน นะครับพอช่วงขนบ้านแล้วเนี่ย ผมก็จะเอามาตากน้ำค้าง นะตากน้ำค้างทุกวันเลย ตากทุกวันแล้วก็ ตากน้ำค้างปล่อยกรงบินนะครับ ตากน้ำค้างกับปล่อยกรงบินเนี่ยพร้อมกันนะครับ แล้วก็เอามาอุ่นแดดเนี่ย พออุ่นแดดเสร็จปุ๊บ เก็บ เอาออกมาอาบน้ำนะ อุ่นแดดในตอนบ่ายเก็บแค่นั้นนะทำวนไปวนไปเดี๋ยวนกมันก็จะสด นะครับสดแน่นอน บอกเลยไม่สดใน ในสองตัวนี้ผมกำลังทำอยู่ ลิกแล้วนะ <laughs> ตัวนู้นเป็นนกป่าก็ลิกแล้วนะครับ เนี่ยแต่มันจะอยู่แบบเนี้ย ถ้านกมันติดดุ ตัวนี้ก็ทรงแบบสไตล์ติดดุเพราะว่า ขนหางเนี่ยไปหมดแล้วเนี่ย มันเริ่ม กัดหางตัวเองนะ ก็คือถ้าเราไม่เปิดผ้ามันง่ายอ่ะ เนี่ย มันจะจิกหางตัวเองอ่ะ เนี่ยจากนกจากนกป่าคิดดูขุนแล้วเห็นไหม มันต้องรอก่อนนะครับต้องรอให้มันปัดขนก่อน แต่ถ้าเป็นนกป่าเนี่ยขนป่าเห็นไหมเนี่ย มันแล้วแต่บางตัวนะครับ แล้วแต่บางตัวแต่ส่วนน้อยอ่ะที่จะแต่งให้ลิกจนสดอ่ะเอาแค่ร้องก็พอก่อนนะครับร้องต่อดอกเร็วก็พอเนี่ย เห็นไหมนกป่าเนี่ย มันทำยาก นะ แล้วผมมันไม่ทำเลย <laughs> จะจะถามแต่งเรื่องนกป่าให้มันสดอ่ะผมไม่ทำ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ